ยายทองสิพาเพื่อนๆมาเมือง ยาเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ยาหยังละจ้าแต่ว่ายายทองใหญ่ขึ้นมาได้ยินแต่ พ่อแม่เฮาเพิ่นก็เอิ้นยานางยานางเนาะจ้ะเนาะนี่ ยานางอยู่ในสวนยายทองเองจ้าซุมื้อนี่หากินยากแล้วเลยแล้วจ้า หากินยากแล้วยานางหรือคอลลาฟิลคอลลาฟิล สรรพคุณเทียบเท่าคอลลาฟิลผลเด่นนี่จ้านี่เป็นยาเย็นเนาะจ้ะเนาะเป็นยาเย็น เวลาเฮาสิต้มยำทำแกงนะจ๊ะแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้แกงอ่อมหอยนะจ๊ะ พวกนี้เฮาใส่สำหรับอ่อมหอยเด้อเพื่อนๆยายทองสิบอก ถ้าเพื่อนๆแพ้หอยกินหอยแล้วปวดหัวเนาะจ้ะเพราะว่ายายทองเป็นคนแพ้หอยเนาะจ้ะเนาะเวลายายทองกินบักหอยนี่ยายทองจะแพ้ไหมจ้ะแพ้แบบว่ากินแล้วยายทองจะปวดหัวแบบนี้ บัดนี้ให้เฮาเอาอันยานางนี่เด้อจ้ะเอาใบยานางนี่ไปยองเนาะจ้ะเวลาจะออมหอย ยองใส่ออมหอยเด้อเพื่อนๆนี่ ออมออมหอยนี่ต้องใส่ยานางแล้วจะอร่อยแล้วก็ไม่ปวดหัวนะจ๊ะเนาะ สรรพคุณมากมายจ้ะอันนี้คือยานางจ้า